ไปดูเหตุสลดกันหน่อยคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ปัตตานีนะฮะก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการพบว่ามีการวางระเบิดที่ปั๊มน้ำมัน2ลูก
ค่ะ
ประเด็นนี้คุณลูกน้ำลูกแรกเนี่ยกู้ได้
อืม ค่ะ
แต่ลูกที่2เนี่ยกู้ไม่ได้
อืม ค่ะ
ระเบิดเนี่ยนะฮะจนสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็มีความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งชีวิตและทรัพย์สินจนทำให้เกิดการประณามขึ้นมาว่านี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำ
อืม ค่ะ อืมๆ
นะครับคุณผู้ชมคือเหตุการณ์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกก่อนว่าเกิดในช่วงสายๆเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูในภาพกันหน่อยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับคือเมื่อวานนี้นะฮะ4 กุมภาพันธ์ 2569เนี่ยภายในสถานีบริการน้ำมันปตท.ริมถนนสาย 410 ปัตตานียะลานะครับตำบลตะลุโบะครับอำเภอเมืองปัตตานีชุดตำรวจชุด EOD นะฮะได้รับแจ้งจึงเข้าตรวจสอบพื้นที่พบวัตถุต้องสงสัย2ลูกคุณผู้ชมซ่อนไว้ในอ่างชักโครกภายในห้องน้ำคนพิการ
โอ้โฮ
โอ้โหห้องน้ำไม่ว่าเป็นห้องน้ำคนพิการด้วย
ค่ะ
ลักษณะประกอบกับวงจรดิจิตอลนะครับชุด EOD เนี่ยได้ทำการเก็บกู้และเคลียร์ลูกที่1ซึ่งซ่อนอยู่ในโถสุขภัณฑ์ฝั่งเด็กได้เรียบร้อย แต่เผอิญว่าระหว่างเก็บกู้ลูกที่2ระเบิดที่ซุกซ่อนอยู่ในโถสุขภัณฑ์ฝั่งผู้ใหญ่ระเบิดดันทำงานคุณผู้ชม และก็เกิดระเบิดอย่างรุนแรงนะฮะคุณผู้ชมฮะโชคดีคือยังไม่มีคนเสียชีวิตแต่
ค่ะ
ชุด EOD ฮะได้รับบาดเจ็บ1นาย
อืม อืมๆ
เพื่อนๆตำรวจเนี่ยจึงช่วยกันส่งโรงพยาบาลปัตตานีนะครับส่วนระเบิดจากการตรวจสอบพบว่าเป็นระเบิดแบบแสวงเครื่องแบบตั้งเวลาก็คือ
อืม
timing bomb นั่นเอง
อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยทำให้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้า ต้องออกมา action นะฮะก็คือว่าขอประณามการกระทำที่โหดร้าย มุ่งสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่สาธารณะซึ่งเป็นผลกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัยของประชาชน ทั้งนี้นะครับ คุณผู้ชมต้องช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะ
ใช่ค่ะอืม
ต้องบอกว่าหากคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เห็นเบาะแส หรือบุคคลต้องสงสัยเนี่ยสามารถแจ้งสายด่วนได้นะครับแจ้งสายด่วนกอรมนภาค4ส่วนหน้าหรือชื่อเต็มของเขาคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าหมายเลข1341จำเลข4ตัวนี้ให้ดีนะฮะจดไว้เลย 1341หรือหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับอยากให้ช่วยกันเฝ้าระวังเพื่อป้องกันความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ขณะที่เรื่องนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงก็มีการตรึงกำลังเข้มในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกหลังจากก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุการณ์ไปแล้วในช่วงต้นปีก็คือมีเรื่องของปั๊มน้ำมันปตท.ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิด
อืม อืม
ขึ้นพร้อมกัน11จุดในคืนเดียว
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะ
อืมๆ
อย่าสร้างสถานการณ์เลย
ค่ะ
อย่าทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปกว่านี้เลย
เออ
แต่เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กอรมนควรจะทำเลยนะฮะเพราะว่าถือว่านี่คือการกระทำที่โหดร้ายจริงๆเพราะว่าเจ้าที่
อืม
EOD ก็ต้อง OD
บาดเจ็บอะขณะที่กำลังไปเก็บกู้นะคะ
หนึ่งนาย นะ
โอ้และนี่คือถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์มันเลวร้ายยิ่งกว่านั้นนะคะ
โอ้ย
อะ
ก็ เป็นข่าวสารที่ต้องรับรู้
ค่ะ
เอางี้แล้วกันนะคุณลูกน้ำ
ช่วยกันนะคะ